กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สามของรายการนะคะ ในช่วงของ ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟครับชีเสิร์ฟครับ
เอ้า ทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอะ
อ้าวต้องตื่นเต้นด้วยเหรอ
ตื่นเต้นดิ มันเป็นไฮไลท์ในช่วงของชีเสิร์ฟมันมีศิลปินอาจจะต้องแบบศิลปินอาจมาร้องเพลงมาแสดงความสามารถมาตื่นเต้น
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเอาไม่รู้ไงก็เห็นว่าธีมมันดราม่ามาเราก็นึกว่าจะเศร้าๆไง
มันเลิกดราม่าตั้งแต่รอบที่สองแล้วป่ะ
อ๋อเอาเอาใหม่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 ใหม่เข้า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 ใหม่
กลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สามของรายการนะคะในช่วงของ
ฮะโอ้โห ช่วงอะไรช่วงอะไรฮะโอ้โหมันไม่ไม่จบจบ
เขาบอกไม่ให้เล่นเขาบอกไม่ให้เล่นให้ตีเบาๆช่วงนี้มัน
เอาก็ก็ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น
จะตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้น
เอาช่วงอะไรนะ
ชีเสิร์ฟ
เอาชีซาเบ
เขาบอกให้ตีเยอะวันแม่
มันแม่มันแม่มันแม่อ๋อ
วันแม่
เอาก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นเลยจะเอายังไงเขาแกนี่เออเอายังไงช่วงนี้มันมีอะไรเร็วๆเข้าเออหิวข้าวแล้ว
เออ อ่ะช่วงนี้นะมันก็จะเป็นในช่วงของแบบว่าให้ศิลปินน่ะมาร้องเพลงมาแสดงความสามารถใครทำอะไรได้บ้างแขกรับเชิญมาทำอะไรได้
พี่อิ๋วนี่ได้ข่าวควงกระบองไฟใช่ไหม
ฮะ
ไม่
มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เขาตีลังกาได้
อ๋อตีลังกาได้
ฮะ
เออ
อ๋ออืม
ข่าวมาจากไหนอะคะ ช่องไหนคะ
ช่องไหน
fake news ช่วงนี้ fake news เยอะ
fake news ช่วงนี้ fake news เยอะไปหน่อยอ๋อ อ้าวพี่อิ๋วเดี๋ยวนะคือ
หลบระเบิดนานเลย
หลบระเบิด
<laughs> สมองเลย
เยี่ยมเยี่ยมหนูขอมุกนี้
แหมเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะ ฉันรู้หรอกมาทางไหนฉันหลบได้ซ้ายขวา
ไม่ได้ล่ะใช้หัวหลบอย่างเดียวนี่ก็แทงนี่ก็แทง
โดนสะเก็ดระเบิด
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
โอ้
เอาต่อเถอะแขกเถอะ
ระเบิดระเบิดอะไร
อ่ะพี่อิ๋วเขาบอกว่าไม่ได้ฟังเสียงพี่อิ๋วเนี่ยมานานแล้วบางคนก็ถามว่าเอ้ยยังร้องเพลงอยู่หรือเปล่า
อ่าค่ะ ร้องแต่ว่าน้อยมากค่ะ
ร้องแต่ว่าน้อยมากทีเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเสียงพี่อิ๋วนี่คือเสียงที่แบบ
ค่ะ
โอ้โห
เสียง
อ่ะว่าไปว่าไป
ออกมาจาก
ชมเลยชมเลยชมเลยชอบ
หวาน
เขาเรียกว่าใสเหมือนนกกาละเวก
ว้
อ่า
กระเวกร้องไงอ่ะแวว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 
า
ถ้าเดี๋ยวพี่ถ้าการะเวกร้องตีตายหมด เสียงเพราะมากเออเสียงเพราะมากมันเป็นสำนวนสมัยรุ่นคุณปู่คุณย่า
อ๋อ เนี่ยหนูชอบเพลงพี่อิ๋ว
อืม
อ่า
เพลงนี้มากเลยเสียงรถ
เอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช
ด่วนอ๋อ่
อันนั้นแม่ผ่องค่ะ
เออ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่พองไม่พอง
อันนี้แม่อิ๋วค่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่
ไม่ใช่
อ๋อที่ทำไมไม่ทำการบ้านวะ
เอามา อยากฟังไหมว่าพี่อิ๋วร้องเพลงอะไรเออ
อ่ะอ่ะ และที่สำคัญตอนนี้เขามี cover
อ๋อเหรอ
เออของพี่ออส
อืม
เออเอออยากฟังนะอยากฟังนะอ่ะขอ
อืม
เออ
ขอขอสักเราเราจะไปฟัง เอ็ม วี เต็มเต็มได้ใช่ป่ะ
ได้ได้
ได้แต่แต่ตรงนี้เอาขอสักนิดได้ไหม
อืม
อ่า
อ่าลองสักสักสักนิดหนึ่งสักนิด
พี่จะจำเนื้อได้ไหมเนี่ยพี่เริ่มอัลไซเมอร์
อ๋อ เอาเอาเอาแค่เอาแค่
เฮ้
นิดเดียวพอนิดเดียวนิด
ยอันนิดเดียว
นิดเดียว
เขามีการถล่มตัวด้วยเอ
เดียวได้ไหมฮะได้ไหม อ่า
อ
ขอขอฟังนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืมต้องเตือนไว้ก่อนว่าเพลงนี้มันซึ้งมากนะคะ
อ๋อ
อืม
ตั้งใจตั้งใจ
ขอภาชนะภาชนะ
อ๋อได้ได้นี่นี่นี่ผมมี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 ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
พอแล้วไม่ขนาดนั้นเออให้พี่อิ๋วร้องได้แล้วอ่า
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
อืมเอาเลยนะ
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
หยิบเอารูป
โอ้โห
โอ้
สุดยอดเลยครับไม่อยากเชื่อเลย
ย ยังเพราะไม่ใช่
ยังไม่ยังไม่ได้ร้อง
ยังไม่ได้ร้องเลย
เนี่ยแกล้งแขกรับเชิญอีกแล้วนะ บอกแล้วว่าอย่าแกล้งเออเอาไว้คนนึงขอโทษค่ะ
อ๋อขอโทษครับพี่ว่ามันเป็นเป็นมุกของมันนะ เอาพี่อิ๋วขอขออีกที
เอ๊ะมี มีปืนกลเหลืออยู่ข้างหลัง ขอขอขอ
เอาเอาเอฟสิบหกไปเลย
ขอสักกระบอกได้
เอฟ สิบหก ไปเลยดีกว่า
ว่าพี่เอาโดรนมาด้วยวันนี้
เอาโดนมาด้วย
โอ้ ตายแน่เอ้าพี่อิ๋วครับขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ หยิบเอารูปมาดูอีกแล้ว เจอกี่ครั้งน้ำตาก็ไหล ตื้นตัน จนกลั้นน้ำตาไม่ไหวทุกที ได้แต่ยิ้มให้รูปใบนั้น และคิดถึงเธอที่แสนดีถึงแม้ตอนนี้ จะเหลือแค่ความทรงจำ
โอ้โหเออ
น้ำตาไหลแล้ว
โอ้ยทำไมอ่ะ
น้ำตาไหลเลยเออเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ทำไมร้องเพลงเพราะคนลุกหมดเลยหนูเดี๋ยวพูด
เห็นนะเห็นนะเออ
โอ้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 รูปลงรูปลงรูปลง
เล่นนะ คนลุก โอ้ยขนลุก
ไฟไฟฟ้าสถิตด้วย
ไม่ใช่แต่ขนลุกจริง
ไฟดูดมันเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ขนลุกจริงเออ
เพราะมากเห็นว่าผมบอกแล้วว่าอ่ะใช้ว่ายุคผมแต่ว่านักแสดงอ่านักร้องศิลปินสักคนหนึ่งที่สมัยนั้นเนี่ยนะมันจะมีวัฒนธรรมว่านักเรียนเนี่ยจะต้องพกรูปดาราพก
เออ
อ่า
รูปนักร้องไว้ในกระเป๋าสตางค์
อ๋
อ่า
เหมือนพกรูปแฟนอ่ะ
อ
เขาเขาจะมีขายรูป่เล็กๆ
แล้วพอ ใช
อ๋
ค่ะ
กระเป๋าสตางค์เปิดปุ๊บเนี่ยไม่ได้เห็นรูปแฟนนะแต่จะเห็นรูปดาราและแล้วมันจะมีร้าน
อ
gift shop สมัยนั้นยุคผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อย่าบอกว่ามีด้วยนะคะอย่า
มีสิ
อ๋
<laughs> อย่าบอกว่ามีรูปพี่
อ เออ
มีมี
นะ
มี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 เออ
มีมีมีก็ได้เอาใส่กระเป๋าสตางค์รูปเวลาเวลาเวลา
เออ
เวลาจะซื้ออะไรปุ๊บเปิดมาเนี่ยกระเป๋าสตางค์ปุ๊บ
เห็นก่อนเลย
ก็จะอ่ารูปรูปพี่อิ๋วก่อนเลยอ่า
เออ
เอ้ย
ยุคยุคยุคผมยุคผมก็
เออ
อืม
เอ่อยุคประมาณช่วงนั้นผมอยู่มัธยมมัธยมต้นได้
อ
มัธยมต้นืพี่อิ๋วก็จะกำลังเป็นสาวรุ่นรุ่นเลยกำลังอ่า
ม อืม
โอ้ยดังไปหมดเลยนะ
อืม
พูดแล้วปลื้มใจมากปลื้มใจมาก
เออ
<laughs> เห็นนะเห็นนะแฟนคลับตัวจริงเลย
อ่
อ่า
แฟนคลับตัวจริงอ่ะ
าอืม
แล้วพี่อิ๋วเนี่ยอยากจะบอกคือเรียกว่า เยาวชนนะคะเยาวชนหรือคนที่เป็นลูกนะคะในรุ่นรุ่นรุ่นทุกเอ่อทุกวันนี้ยุคปัจจุบันนี้อยากจะบอกเขายังไงในสิ่งที่แบบว่าเราในเราเคยพลาดมาแล้วเราเคยอาบน้ำอุ่นมาก่อนแล้วอยากจะบอกคนรุ่นหลังยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในเรื่องของ
อืม
เอ่อการปฏิบัติตัวกับคุณพ่อคุณแม่อืม
พี่ว่าสังคมไทยอ่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้แบบ สืบสานต่อค่ะการ ความกตัญญูเหมือนที่เราคุยกันในเรื่องละครใช่ไหมคะว่ากตัญญูรู้คุณ
ค่ะ
อืม
พ่อแม่หรือว่าพี่น้องหรือผู้มีพระคุณที่เคยให้การสนับสนุนหน้าที่การงานของเราก็แล้วแต่หรือว่าการจะพูดจาที่ดีกับคุณพ่อคุณแม่บางทีเราพูดกับคนอื่นๆนะพูดซะเพราะเชียวแต่กับพ่อแม่กับคนในบ้านบางทีเราก็แบบพูดไม่ดีเหมือนกับว่าเอ้ยไม่เป็นไรคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือไม่ว่าโลกเราจะวิวัฒนาการไปแค่ไหนเราจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์เราจะมีแบบความทันสมัยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ดำรงไว้อยากให้เก็บไว้ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีการไปลามาไหว้ทักทายมารยาทนะคะมารยาทเราไปทำงานมีมารยาทกับเจ้านายมีมารยาทกับลูกค้าเราก็จะมีความเจริญ
อืม
โอ้
รุ่งเรือง
โ
อื
ใช่ไหมคะ
ห
ม
สุดยอดอ่ะ
ค่ะ
อิ่มใจกันไปเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสำหรับอ่ะ
อ่ะให้พี่อิ๋วฝากผลงานกันก่อนดีกว่า
อืมโอเค
นะคะ
ค่ะก็อันนี้ที่จะมา cover เพลงเพลงเก่าในยุค แปดสิบ นั่นแหละค่ะกับเซียนหูตั้งนะคะก็จะมีอยู่หลายบทเพลงนะคะแต่ว่าวันนี้ที่จะนำมาฝากเป็นสองบทเพลง
ครับ
ค่ะ มีเพลงอะไรบ้างคะ
อ่า อ่าวันนี้ที่จะนำมาฝากก็มีเพลงไม่รู้สิที่อันนี้จะเป็นการแต่งของคุณโอคีรีบูล
ว้
อ่
อ่า
าว อ่
า
ครับผม
า พี่โอคิริบูลเป็นผู้แต่งนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งอ่าเป็นเพลงที่พี่ออสโอภาสทศพรร้องไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋อมา
อืม
ได้ฟังแน่ได้
แค่
ได้ฟังกัน
ฟังแน่
คิดถึง
อ่
แน่นอนนะ
อ่า
านะครับผม
คะเราเอาไว้ให้ฟังแน่นอนนะคะ
ครับ
กับค่ายค่ายใหม่ชื่อชื่อค่ายเซียน
เซียนหู
เซียนหู
หูตั้ง
ตั้งอ่
ตั้งค่ะ
นะคะซึ่งเซียนหูตั้งเนี่ยเขาก็จะมีศิลปินมากมายเลยทีเดียวเนาะ
า อ่าครับผม
มีทั้งร็อกก็มีเพื่อชีวิตก็มาสตริงวัยเก่าวัยเก๋าก็มีสตริงวัยรุ่นก็มีอ่าหนุ่มลูกครึ่งตาน้ำข้าวก็แยะ
อ่า
เรียกว่าครบเลยกับค่ายค่ายนี้
อยากฟังแล้วอ่ะอ่ะ
อืม อืม
อยากฟังแล้วใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ
เออเราเราเรา
เดี๋ยวเราจะต้องตัดจบ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันแม่ เพราะฉะนั้นนี่เป็นคุณแม่
อ่า
เรามีคุณลูก ซึ่งวันนี้เรา import มาเลยนะคะ
คุณลูก
คุณลูกซึ่งเป็นลูกแท้ๆของ
มาด้วยเหรอ เอาเหรอ
พี่อิ๋วเลย
โอ้ โห
อ่านะคะ วันนี้มาแล้วจะมาพร้อม เรียกว่าบอกเล่าความรู้สึกในใจ แล้วก็เรียกว่าให้ให้กำลังใจ
อ่า
แล้วก็บอกความรู้สึกในใจ ซึ่งลูกมีต่อแม่อ่ะขอเสียงปรบมือเลยไหม
อ๋อเอางั้นเลยนะเอาเอาเอา
เฮ้ย
เอาเลย
เอาโอเค
เอ้ย
ค่ะ
เอาเอาปรบมือครับ
จะมาละ
มาสิมา เราดีลกันแล้ว
อ่าโอเคครับผมครับ
อ่ะ
โอเค
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนครับ
โอ้โห
โอ้โหเออ
ไอ
ขอบใจลูกขอบใจมาก
อันนี้ก็คือเป็นลูกชายแท้ๆ
ใช่
ลูกชาย
ค่ะนะคะแล้วก็เป็นน้องต้นกล้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกชายของพี่อิ๋ว
ค่ะ
เอาละค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับพี่อิ๋วนะคะ
ค่ะ
และก็รวมไปถึงน้องต้นกล้าด้วยนะคะอ่ะติดตามรายการคอซองคอเพลงนะคะ
ต้นกล้าครับผมขอบคุณนะ
ทุกวันเลยนะคะ เวลาดีๆแบบนี้เวลาบ่ายสองโมงนะคะ ทางช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้ลูกๆอ่ะอย่าลืมพระคุณคุณแม่นะคะ อ่ะวันนี้ครีมี่และรวมไปถึงน้าหมูแขกรับเชิญของเราพี่อิ๋วและก็
ค่ะค่ะ
น้องต้นกล้าอ่า
น้องต้นกล้าต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่รู้สิ ว่าทำไม ใจต้องเพ้อคงเพราะเธอมองมา พาใจฝัน หรือคงเพราะรอยยิ้มที่พริมพัน มีเขี้ยวนั้นน่ารัก ชักสนใจไม่รู้สิว่าทำไม ใจต้องเพ้อครั้งแรกเจอแปลกจิต คิดสงสัย ใบหน้าคมลึกซึ้งหวานตรึงใจ ไม่นานใครได้รู้จัก และรักเธอจากวันนั้นฉันเฝ้าถามใจตัวเองว่าทำไมใจถึงเพ้อ เพ้อทุกวัน นี่เพราะรักหรือหลง เธอเช่นกันโอ้ใจฉันบอกได้ไหม ว่าทำไม รู้แล้วสิ ว่าทำไม ใจฉันเพ้อคงเพราะเจอความหวาน นานสักหน ให้ความรักก่อนแนบแอบชิดตน รักนี่ล้นใจละเมอ จึงเพ้อใจ จากวันนั้นฉันเฝ้าถามใจตัวเองว่าทำไมใจถึงเพ้อเพ้อทุกวัน นี่เพราะรักหรือหลง เธอเช่นกัน โอ้ใจฉันบอกได้ไหม ว่าทำไม รู้แล้วสิ ว่าทำไม ใจฉันเพ้อคง เพราะเจอความหวาน นานสักหน ให้ความรักก่อนแนบแอบชิดตน รักมีหล่นใจละเมอ จึงเพ้อใจ ไม่รู้สิว่าทำไม ใจต้องเพ้อครั้งแรกเจอแปลกจิต คิดสงสัย ใบหน้าคมลึกซึ้งหวานตรึงใจ